몸을 떠나기 전에 둘러보고 가시게. 필요한 게 많으니까.
โอเค มา ดูวิธีการ
몸이 제 적 과정을 기 억 하고 있 다.
อัปเกรดตัวละครกันหน่อย
뭐든 맡기게.
ถ่ายไว้เผื่อลืมตอน global อ่า อย่างแรกก็ พวกอัพเวลทั่วไป ก็มันจะอัพตามสีเกรดของไอเทม แล้วก็ ถ่าย O level นี่ โอนได้แต่เหมือนจะโอนได้แต่ตัวที่ เท่ากันหรือต่ำกว่านะ ถ้าสูงกว่าดึงออกมาไม่ได้ ไม่ต้องเป็นไทป์เดียวกันก็ได้ อันนี้เป็น <coughs> ย้าย trait หรืออัพ trait <coughs> เนี่ยถ้ามันเป็น type เดียวกัน ก็ย้าย trait ได้ อันนี้ อันนี้สลับ trait นะ ไม่ต้องใช้ของที่ซื้อจาก เอ็น พี ซี อันนี้ อันนี้เหมือนจะเป็น Q Shop แต่ถ้าเป็นอันนี้ เป็น ย้ายเข้ามา ก็มันจะเอา trait ข้างล่างที่มันเป็นเหมือน skill เสริมจากการ craft ของชิ้นนั้นๆนะใส่เข้ามา โอเค งั้นมาดู มีอีกอย่างก็เป็น อ่ะ บทของมันก็จะได้เป็นเศษนี้ แล้วก็ของที่บทเนี่ยมันจะเศษจะได้เยอะขึ้นตาม ที่บวกด้วยนะ เนี่ย อย่างอันนี้บวกไปสาม อันนี้ ไม่ได้บวก ของมันก็จะต่างกัน แล้วก็ อันนี้ อันนี้ไม่รู้อะไรเนี่ยจะลองเลย เหมือนจะเป็น เอ้ย ไม่ใช่นี่ เทรด attraction แยกเทรดมา อันนี้ซื้อร้านได้ น่าจะออกมาเป็นเหมือน เหมือนมาแต่ออฟอะ แต่ไม่รู้ว่าออฟเนี่ยมันเอาไปใส่กับไอเทมอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะ เออ ไอเทม ไอเทม อ๋อ เหมือนเอาไว้ enchant อืมได้ยังได้อยู่ยังเอามาอัพได้อยู่ แต่มันอัพไอเทมอื่นไม่ได้อะฮะ งั้นนี่มันจะมีประโยชน์อะไรนอกจาก เสียเงินเพิ่มอ่ะ มาดูซิ เออก็ไปอัพของอื่นไม่ได้ เอามาเพิ่มไอไอเทมประเภทประเภทเดียวกันได้แต่ แต่เอาไปอัพของอื่นไม่ได้ฮะ อืมต้องเป็นของฟ้าของเขียวเหมือนกัน ชนิดเดียวกันเหรอมั้ง โอ้ไม่ไหวนะอย่างนี้ห่วยแตกเกิน อืมมีอะไรอีก เกี่ยวกับ stat เหรอ stat นี้ถ้าอัพเยอะๆอ่ะมันจะใช้ point เยอะขึ้นด้วย อย่าง Dex เนี่ยถ้ากดทีใช้สอง point ละ ถ้าจะเอา damage แบบพื้นฐานเลยนะเนี่ยก็เน้นอัพ stat อย่างละสามสิบไปเลย แต่แต่คงได้ไม่ถึงหรอกของเวลมันตันแค่ห้าสิบ อ่ะอีกอย่างก็เรื่อง skill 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 อัพ skill เนี่ยมันก็ใช้หนังสือเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะลองอัพขึ้นขั้นดู พอขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอะมันจะ มันจะได้ ความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้น โอเคเดี๋ยวลองเอามากดเลย <coughs> ตรงนี้ เกมนี้อัพไม่ไม่มีไม่มีลดนะ คือขึ้นอย่างเดียว แต่ขึ้นเยอะขึ้นน้อยเนี่ยอยู่ที่ดวง โอเค อ่ะ skill เป็น skill ฟ้าละ เมื่อกี้จากสีเขียว <coughs> พอทีนี้มันก็จะใช้หนังสือฟ้าอัพแทน แล้วอีกรอบมันน่าจะเป็น epic โอ้โหดจัดเลยนะเนี่ย epic มันเนี่ย บิวที่เล่นนี่ก็จะฮาๆหน่อยนะ ลองลองหลายๆอย่าง เบต้า จริงๆดาบโล่มันต้องเล่นกับดาบใหญ่หรือว่าสมุด มันก็มีสมุดคราฟมาแล้วแหละ แต่ <coughs> อยากลองอะไรแปลกๆ แล้วก็สมุดเนี่ยมันเหมาะเล่นปาร์ตี้มากกว่า เวลาโซโล่จริงๆใช้มีดก็ไม่เร็วนะ เพราะว่าเดิน quest อะไรอย่างเงี้ยมันก็ตีเร็วดี และไอ้ตีแรงดี ถ้าใช้สมุดเนี่ยมันถึกเกินแล้วก็แบบไม่มีความจำเป็น เพราะ skill เนี้ยมัน มัน มันได้ heal อยู่แล้วเวลาเราบล็อกโฟกัสพวกมอนเงี้ย เวลาเลือดลดก็ไปบล็อกบล็อกโฟกัสเอา ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง heal อะไรเท่าไหร่ แล้วก็ damage ของตัว heal เนี่ย มัน มัน มันเป็น damage ต่อเนื่องอะ ถ้าเป็นมอนที่เลือดเยอะ อย่างพวกบอสหรือมอนโหดๆเนี่ย มันก็ มันก็คุ้มที่จะใช้อยู่แหละ แต่พอเป็นการเดิน quest ทั่วไปเงี้ย มันช้า ส่วนโล่เนี่ยทำไมใช้ ก็ว่าจะ main item เนี้ย มันก็เลยต้องใช้ เพราะว่าจะเอา mastery mastery ตรงเนี้ย ส่วนอาวุธรองนี่ก็ไม่รู้จะเลือกอะไรดี จริงๆมีดมันก็ดีนะ เพราะว่า stat รองอะ ตรงเนี้ย ที่ร้อยเจ็ดสิบคิ critical hit เนี่ย มันมีผลด้วยนะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ถืออาวุธนั้นอยู่ ดูตรงค่า critical hit นะ นะ สี่แปดห้า เนี่ย ไม่ว่าผมจะสลับเป็นอาวุธอะไรอ่ะ มันก็ สี่แปดห้า เหมือนกัน แต่ถ้าผมไปใส่อันนี้แทนปุ๊บ เห็นไหม ลดเลย แต่มันกลายเป็นของอาวุธรองเนี่ย ตรงนี้เพิ่มมาแทน เนี่ย ก็บางทีมันก็อยู่ที่ stat ด้วย แล้วก็ passive ของสายมีดเนี่ยมันก็ดี มันช่วยลดจุดด้อยของดาบโล่ที่ damage มันเบา ก็จะมีทั้งเพิ่ม crit damage ตอนเวลสิบสาม แล้วก็อันนี้ก็มีเพิ่ม crit rate มอนที่ติดพิษ ซึ่งมันก็ติดบ่อยจาก skill นี้ แทบจะติดทุกๆเกือบสิบวิอะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้จะว่าดีไหมมันก็ดีนะสำหรับ พี วี พี แต่ skill movement ของสายดาบโล่มันไม่ค่อยมี ถ้าจะอย่างนั้นอาจจะต้องเอาพวก skill movement ของ อันเนี้ยมาใช้ด้วย mobility เนี่ย แต่มันก็ยังน้อยไปอยู่ดีมันมีแค่อันเดียวอะ ต้องเล่นกับสายที่มี mobility เยอะๆ อาจจะเป็นไอ้ธนูหรือว่า เอ้ยธนูไม่มีวะ ต้องเป็นไอ้นี่ไอ้ คอร์สโว อ่า แล้วก็ <coughs> อันนี้ก็ดี สองอันนี้ดีหมดเลย คือ passive มันเอามาใช้ได้เยอะ แล้วก็ดาบโล่ passive มันไม่ค่อยดี ผมว่ามันเหมือนจะปรับจากตอน beta นะ เพราะไปดู skill ที่เว็บ test skill มาเนี่ย มัน มันจะมี skill อีกอันหนึ่งที่เวลาใกล้ตายแล้ว heal อันนั้นดีมากเลย แล้วก็มีไอ้ skill อื่นๆก็ ดูใช้ง่ายกว่านี้ ไอ้อย่างอันนี้อันนี้กัน ซี ซี อ่ะ มัน มันต้องกัน Fury Attack อ่ะ ผมว่ามันมัน พี วี อี ดีแหละ แต่ Fury Attack ใน พี วี พี อ่ะมันยากมากเลยที่จะกันได้ เพราะว่าอาจจะเรื่อง ping เรื่องอะไรด้วย เพราะว่ามัน <coughs> ping <coughs> เล่นเกาหลีอ่ะ ping มันไม่ได้ใช้ วี พี เอ็น ping มันก็เยอะอยู่ แล้วก็ skill พวกนี้มันออกเร็ว Fury Attack เนี่ย อย่างดึงอย่างเงี้ย ปึ๊ดเดียว แทบจะกดไม่ทัน ส่วน อันอื่น อันนี้อันนี้ผมว่าดีใช้ง่าย แค่อัพไปก็ได้ stat เลย ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ Shield Block Chance เนี่ย มันเยอะ ตอนไอเทมเปลี่ยนใหม่ๆ ไอเทมยิ่งเวลสูงยิ่งเยอะ อันนี้ก็ ก็ไม่แย่ ไม่แย่ ก็ประหยัด mana ได้ แต่แบบ mana มันก็ไม่ค่อยหมดอะ เอาจริงๆนะ เพราะผมก็อัพ Wisdom ด้วย เอา base damage อันนี้ก็เป็นท่าที่ดีนะ ถ้าเข้าถึงตัวได้ เรามี skill เข้าถึงตัวเยอะด้วย แล้วก็ดึงมา มีอันนี้ด้วย ถ้าเล่นสายสายมีดนะ ถ้าเป็นดาบใหญ่ก็มี มีพุ่งเหมือนกัน แล้วก็มี อันเนี้ย อันเนี้ยดี
어머, 다 부서졌 군요.
แต่เพราะมันเป็นของม่วงเนี่ยมันน่าจะอัพยาก
걱 정 말 아요.
แล้วก็
복구 마 법으로 싹 고쳐둘 테니.
ไอ
야!
อันเนี้ย อันนี้ดีแค่ยืนอยู่ใกล้มอนอ่ะ เราก็ได้ดิฟมาร้อยกว่าเลย
걱 정 완 료.
อะไรวะเนี่ย
이제 마음껏 아키움 놈을 산산조각 내보세요.
แต่ยิ่งโดนลุมก็ยิ่งดี แต่ดันคอนเทนต์ dungeon เนี่ยยังไม่เห็น ประเภทที่ต้องให้มอนมันมาลุมๆนะ ถ้าเป็น Abyss Dungeon อ่ะอาจจะมีมอนลุมๆอยู่ แต่พวก dungeon ที่เล่นกับ ปาร์ตี้อะไรเงี้ย ก็เป็นมอนแบบประเภท elite ตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยฆ่ามัน มันแล้วแต่คอนเทนต์นะ แต่จริงๆ skill นี้ดีมาก เพิ่ม div เยอะมากจริงๆยิ่งโดนลุมยิ่งถึกจัดอ่ะ อันนี้ skill แม่งโคตรดีแต่ใช้ยากมาก ใน dungeon อาจจะใช้ไม่ยากเพราะว่ามันแคบ ดันไปไหนก็ชนกำแพงแล้วท่านี้ท่านี้ชนหมด แต่ข้างนอกเนี่ยแม่ง <laughs> ไม่รู้จะใช้ยังไง คร่าวๆก็ประมาณนี้ เพราะว่าในอนาคตอ่ะมันน่าจะมี skill มาอีกเยอะ เราก็ต้องดูไปว่าอาจจะต้องเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรกันก็ได้ ไอของรี mastery ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า mastery นี่ใช้เยอะขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อไปถ้าว่างจัดก็คงเปลี่ยนแม่งทุกอาวุธอะเอาให้มันหมดอะเออ พูดถึง mastery stat ตรงส่วนที่ไม่ใช่เป็นตรงเนี้ยมันจะได้ด้วยนะ อ่ะ อย่างอันเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันมันจะมีผลด้วยนะผมอัพอันนี้ไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองอัพ melee critical hit มันจะได้แม้ว่าถืออาวุธหลักเป็นอย่างอื่นอยู่ ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้เท่าไหร่วะ melee crit hit สี่แปดห้าโอเค เดี๋ยวลองอัพดูเลยเอ้าทำไมไม่ขึ้น อ๋อ ไม่ได้เลย เอ้าไม่ได้นี่หว่า มันได้แค่ตอนถืออาวุธรองเหรอ อ๋อ แสดงว่าไอ้ stat ตรงนี้ เฉพาะตอนสลับเลยนะ งั้นก็อิงสายที่เราต้องการเลยถ้าแบบนี้ อืม ถ้าอย่างอันนี้เป็นอาวุธรองเราไม่ได้เน้นใช้ถือเป็นหลักอยู่แล้ว สายที่เป็นพวกเกี่ยวกับ Attack Speed เนี่ยอาจจะไม่ต้องอัพถึง อัพถึงแค่นี้ได้อยู่ อันนี้อันนี้ดี อัพถึงแค่นี้ได้อยู่ แล้วก็ อันนี้ดี มันทำให้ skill ออกเบิ้ลได้สายมีดโอเค ประมาณนี้